อ่า บรรยากาศครับ นี่ครับเรือเตรียมไดหมึกแล้ว ซูมไปดูครับ กางแขนละ นู่นอีกลำ นู่นอีกลำ อันนี้ในอ่าวครับ อ่าวที่เขาว่า เพาะพันธุ์สัตว์น้ำจะอยู่ตรงนู้น มุมนู้น มุมนี้ครับเพาะพันธุ์สัตว์น้ำ อ่าวคุ้งกระเบนจะอยู่มุมนี้ ด้านนี้ครับ ที่ว่ามีสะพานให้เราเข้าไปชมบรรยากาศป่าโกงกางหรืออะไรเนี่ย แต่นี้ผมมาดูบริเวณในอ่าวครับ บรรยากาศตอนยามยามเย็นก็ประมาณนี้ครับ ตรงนี้ผมไม่ทราบว่า ตรงนี้น่าจะเป็นที่เพาะพันธุ์ ให้อาหารสัตว์หรืออะไรสักอย่าง ของเอ่อ กรมประมงครับ เอ่อเกี่ยวกับปูม้าหรือเปล่าผมไม่แน่ใจ ตรงนี้ ส่วนฝั่งโน้นก็จะเป็นคุ้งวิมานครับ ด้านหลังตึกตัวนี้ จะเป็นฝั่งคุ้งวิมาน ต่ออ้อมถ้าเกิดเราจะไปเราเราต้องอ้อมนี่ครับอ้อม อ่าวเวิงนี้ เราไปทางนู้นครับ แต่ถ้าเกิดทำสะพานข้ามระหว่างฝั่งนี้กับเขาลูกนู้น เนี่ยสองเขาเนี่ย เขานี้กับเขาเนี่ย ก็จะใกล้ ไม่ต้องอ้อมไปนู่นครับ ไกล ไม่รู้โครงการจะมาเมื่อไหร่ครับ โอ้ น่ามานั่งกินชิลมากเลยครับตรงนี้ แต่ลงเล่นน้ำไม่ได้นะครับ ลมเย็นมาก นู่นน่ะท่าน คานเรือติดจอดตรงนี้นะ คาน ตรงนี้น่าจะเป็นไอ้ที่เขาเพาะพันธุ์ไอ้ เพาะพันธุ์ไอ้ไข่ ไข่ปูม้า ที่ว่ามันเป็นสองกระดองอ่ะ
จบ เอาเอาไว้ขาย
ไม่ขายตัวนี้คือถ้าเกิดเราได้ปูม้าสองกระดองมา เขาจะมารอให้ไข่หมดก่อนแล้วก็
อ๋อ
คืนคืนในเจ้าของที่ว่าจับมาได้หรือไม่เขาก็ให้เลยชาวมงให้เลย ก็เหียผมเป็นคนทำอยู่เมื่อก่อนนะ